วันนี้เราก็อยู่กับ Roblox map ที่มีชื่อว่า RUSHED OUT นั่นเองนะ เฮ้ย เค คือเรารับบทเป็นพนักงานออฟฟิศรับโทรศัพท์ก่อนนะครับ เสียงดัง สวัสดีครับ โอ้โห มีเนื้อเรื่องอย่างนี้ก็จบดีกูแปลไม่ออกนะครับนะ เชียแล้วเป็นเกมผีทำไงวะเนี่ย โอ้ ผู้จัดการครับ มีคนโทรมาครับผม
You want to go home early.
โอ้โห
You can't leave.
เชี่ยมันไม่ให้เรากลับบ้านวะ กลับไปทำงาน ได้เลยครับผม ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ให้เรา ลาพักงานนะครับนะ โอ้โหไม่ต้องใจร้ายเลยนะครับ ใครอะมันเรียกเราไปคุยเว้ย
I can help you get out of here, but I need
ว่าไงวะ โทมัสแอนเดอร์สันว่ะ
I want to
โอ้ยมันบอกว่ามันจะช่วยเราออกจากที่นี่ครับผม
pictures.
โอเค
Steal some for me.
มันบอกให้เราไปตามหาอะไรมาสัก8อันอะ Cute Animal Picture for Thomas โอเค คือเราต้องไปตามหารูป อ๋อ นี่ไง รูปสัตว์น่ารักครับ อ๋อ นี่ไงง่ายๆนะ เราแค่ต้องตามหารูปสัตว์น่ารักให้ไอ้โทมัส8รูปครับ แล้วมันจะให้ของเรามาหรือเปล่า อุ้ยนี่ไง มันน่าจะพาเราออกจากที่นี่ได้ไง ดูเหมือนว่าเราอาจจะต้องกลับบ้านนะครับ มีเรื่องด่วนหรือเปล่า แต่หัวหน้าไม่ให้ออกนะ โอเค object มันมีเรืองแสงอย่างนี้ก็ค่อนข้างง่ายอยู่เหมือนกันนะครับนะ What Find a place to work กลับไปที่ทำงาน ไอ้เหี้ยกูไม่รู้ กูกำลังตามหาของอยู่ ไอ้นี่คอมกูพังหรือเกมมันเป็นอย่างนี้เนี่ยแป๊บนึงนะ ก่อนไปหาหัวหน้าเนี่ยกูทำความเข้าใจกับเกมก่อนนะครับนะ How to play โอเค เราต้องเก็บ floppy disk แล้วก็ไปใส่ที่ลิฟต์ใช่ไหมให้ครบ6อันนะครับนะ ที่หลังห้องหัวหน้า โอ้โห ที่หลังโต๊ะทำงานหัวหน้าครับ อ๋อ มันบอกว่าหา พวกอุปกรณ์สำนักงานนะครับ แล้วก็ทำการ interact กับมันน่ะ ในตอนที่หัวหน้าเนี่ยกำลังจะมาหาคุณครับ แล้วก็อย่าให้หัวหน้าจับได้ในขณะที่คุณออกไปเดินเล่นนะครับ เราไม่จำเป็นต้องกลับไปที่ห้องนะ เราแค่ต้อง หาโต๊ะแล้วก็นั่งทำงานไป ตอนที่หัวหน้ามันวิ่งมานะครับ เฮ้ย เสร็จแล้ว
Thank you. To escape the you'll need to Susan.
ไปหาซูซานต่อเลยครับ ซูซาน โอเค
Thomas sent you?
ใช่
You can have my floppy
อันนี้คือเราต้องช่วยซูซาน
Click on the computer.
reboot คอมพิวเตอร์อะ แล้วเราต้องทำอะไรอะ reboot คอมตัวเองเหรอ คอมเครื่องไหนอะเครื่องนี้เหรอ ทำอะไรครับ ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ เฮ้ยทำไงอะซู ซาน
Get back to work.
Get back to work
Get back to work.
บอกให้กูไปทำงานไอ้เหี้ยแต่กูมีภารกิจเนี่ย กูต้อง reboot คอมเครื่องไหนเนี่ยเฮ้ยอ๋อเครื่องนี้เหรอ What ชิบหายแล้ว หัวหน้ามา
Clocking out? The clock doesn't decide when you're done.
ทำงานครับผมทำงาน กูทำงานอยู่อะไร
It's overtime time.
นี่อะไรวะนะ หรือเราต้องกดเรียงตัวอักษรวะ A B C เอาไม่ใช่ว่ะ B แล้วก็ ไม่ใช่ว่ะ เชี่ยหัวหน้ามา ทำงานก่อนครับ โอเค กูเริ่มเล่นเป็นแล้ว กูเริ่มเล่นเป็นแล้ว ไม่ได้แดกกูหรอก B แล้วก็อะไรวะ B แล้วก็อะไรวะ เมื่อกี้ลืม นี่ โอ้โห B E D แล้วเมื่อกี้เรา A ไม่ใช่ก็ต้องเป็น C แล้วก็เป็น A เฮ้ reboot the computer เสร็จแล้ว คุยกับซูซาน
Thank you
ซูซานทำให้ต่อครับผม
Here is my
โอเค มาขอบคุณมาก
to speak to you by the manager's office.
กลับไปหาโทมัสเอเดอร์สันเหรอ เชี่ยหัวหน้าจะมาปะวะ หัวหน้ามา โอ้ยยี่โทมัส
Ends when I say it ends, not a moment before.
ขยันจับแต่กูเนี่ย แม่งพนักงานอยู่เต็มห้อง
The clock doesn't decide when you're done.
เย้ โทมัส
I do.
เราได้มาแล้วหนึ่งอันเพื่อน
Here's the violet keycard to open the finance department.
โอเค อะไรอะ wireless key ว่ะ
He can help you escape.
ดูเหมือนเราจะได้คีย์การ์ดห้องนี้มาครับผม ใช่ไหมเนี่ย เอ้า ใช่ปะวะ อ๋อห้องนี้ครับ ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ เฮ้ เข้าไปแล้ว ใครอะ คุณบาวเหรอ
You want to get out of here, huh?
โอเค ใช่ครับผมอยากออกที่นี่
But first help me find my briefcase.
ฉันช่วยคุณได้นะแต่คุณต้องช่วยฉันก่อนนะ ช่วยไหมบาวหา Bright Face in อะไรวะเนี่ย เชี่ยงานหยาบและไอสัตว์ภาษาอังกฤษมารัวเลย เอ๊ะ วิเราไปได้ลึกมากนะวินี่หรือเปล่าเนี่ย นี่ไง โอเค
I can't believe you found it.
เออ ฉันเจอแล้ว
There's a floppy disk.
เอ๊ะ มันบอกอะไรสักอย่างนึง ว่าแล้วลางสังหรณ์ครับกำลังใช้ความคิดอยู่ไง หัวหน้ามาพอดีครับ
Time, time. Leaving already? The work isn't done, and neither are you.
Painting the break room เหรอ
When I
break room นี่ไง Painting the break room แป๊บนึงเจออะไรเนี่ย นี่หรือเปล่าเนี่ยอุ้ยสี่คืออะไรวะเหมือนมีคำใบ้เลยอ่ะ นี่ไงรูปภาพ What โอเค ดูเหมือนเราต้องไขปริศนาครับ สีเขียวสี่โอเค สี่เชี่ยอย่าบอกว่ามันมีเยอะนะ มันเราต้องหาเยอะเลยอ่ะ แป๊บนึงหาโต๊ะก่อน โอเค โอ้
Down. I already said you can't leave.
ที่หัวหน้านี่มาไม่หยุดเลยนะครับ
Clocking out. The clock doesn't decide when you're done.
เหี้ยแม่งพูดมากว่ะ หุย สีแดง8 4 8แล้วนะ เราเจอ4แล้วก็8แล้วนะ หุยสีฟ้า5เขียว4แดง8ฟ้า5เขียว4แดง8ฟ้า5เหลือง8โอเค เขียว4ฟ้า5เหลือง8แล้วก็แดง8ถูกไหมโอเค เคได้แผ่นดิสมาแล้ว สวยแผ่นที่2ครับ ฉันได้แล้ว
Good job on finding the
โอเค ฉันเจออันที่2แล้วเพื่อน
Take this yellow key card that will
โอ้ยมันให้ yellow card เรามาครับผม
customer support.
Customer Support โอเค ที่ reception มา หุย สวัสดีครับ
Excuse me,
อย่าบอกว่าให้กูไปรดน้ำต้นไม้ให้นะ
Can. Dispenser.
แม่งใช้ให้กูไปรดน้ำต้นไม้ครับ12ต้น เชี่ยแล้วหัวหน้ากูมาเห็นทำไงวะเนี่ย ก็ทำงานสิครับผมนี่ไงกูทำงาน2กะเลยรดน้ำด้วยแล้วก็ทำคอมไปด้วยหัวหน้ารักกูตายละทีนี้นะครับนะ ไม่เป็นไรใช่ไหมพอดีว่าผมรับ2กะนะ
The workday never truly ends.
เอ้า
It just gets darker.
ไม่ได้หรอ เราจะเอาฝักบัวออกยังไงอะ ถ้ากูถืออยู่งี้กูตายดิเฮีย ไม่ได้นะเว้ยเราต้องรีบลดนะผมโถ่ขีดน้ำแม่งหมดอีก ฝักบัวมันติดมือหัวหน้ามันรู้ไงว่าเราโกหกอ่ะ เฮียประตูเปิดตกหลอนอีกอันเดียว เอ๋ เหี้ยหัวหน้ามาแล้ว ฝักบัวอยู่ในมืออยู่เลย กูโดนแน่ตัด ใครให้มึงรับ2จ็อบหัวหน้าบอกนะครับนะ โอ้โห อย่าทำอะไรผมเลย
Your shift ends when I say it ends, not a moment before.
รับ 2 จ็อบเหรอไอ เด็กเปรต เอ้ายังรดน้ำไม่เสร็จเหรอ เอาเหลือต้นไหนวะเนี่ย ชิบหายละผมนึกว่าเสร็จแล้วนะครับ อ๋อนี่ต้นสุดท้ายโอเค
Card for the marketing
ได้ blue card มาแล้วครับโอ เค
It's currently under construction.
โซน marketing นะ
Oh geez.
มันบอกว่าให้เราตามรอยเท้าไปนะครับแล้วก็ไปตามช่างเหรอ โอเคนี่ไง ใช่ไหม ตามรอยเท้าช่างไปครับผมแล้วก็ให้ช่างไปซ่อมประตู เฮียแต่นี่ห้องพักอ่ะ ถ้าหัวหน้ามาทำไงวะเนี่ย ลุง
Hey there, could you
ลุงไปซ่อมประตูหน่อยลุง
your storage too?
โหต้องตามหาแบตเตอรี่ให้มึงปะเนี่ย
I can help repair your door after.
โอ้ what the fuck ต้องตามหาแบตเตอรี่15ก้อนโอเค เฮียหัวหน้าจะกระทืบกูไหมเนี่ยกูมาทำงานตรงนี้เนี่ย มันใช่ที่ทำงานของกูปะวะ
The work isn't done, and neither are you.
โอ้โห ใช่ไหม ทำได้ไหม โอเคทำได้คุณผู้ชม นึกว่าหัวหน้าจะกระทืบเราแล้วครับโอเค ดูเหมือนจะต้องรีบแล้ว ตามเก็บถ่านครับ15ก้อน เฮ้ยแต่หัวหน้ามันเข้ามาในนี้ไม่ได้เว้ยมันเข้ามาไม่ได้เว้ยเราทำ quest อยู่ครับเอ๊ยังดีที่เกมมันปานีเรานะครับ เราได้กี่อันแล้วเนี่ย15อันแล้ว10เราได้11อันแล้วนะตอนนี้นะครับ ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ยี่เหลือแผ่นดิสอีกหนึ่งอันนะเนี่ย เอ้ย มึงจะรู้ไหมเนี่ยว่ามึงจะหล่นมึงจะขึ้นตอนไหนเนี่ย โอเค สีฟ้ามาสีแดง สีแดงขึ้นโอเค สีเขียวโอเคสวยค่อยไป สีเหลืองขึ้นโอเค สีฟ้าขึ้นโอเคสวย มันต่อครับ อุ้ยอันนี้มันมีลมว่ะเราต้องรอลมมันไปก่อนนะ โอเคใจเย็น ใจเย็นเราทำได้ เราอู้งานมาตามหาถ่านให้กับ ช่างไฟครับ เราต้องกลับไปหามันแล้วได้ครบแล้วโอเค เอา แป๊บนึงอย่าเพิ่งลงไปได้ไหมเนี่ยไอ้หัวหน้าตามหาเราอยู่ครับ
The company disagrees.
โอเคไปยังอ่ะหัวหน้าไปยัง หัวหน้าไปยัง น่าจะไปแล้วนะครับโอเคหุ้ย นี่ซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมเลย กูซ่อมเองเหรอเนี่ยสรุปกูซ่อมเองเหรอเนี่ย ไอ้เหี้ยสรุปกูซ่อมเองเจอรูปปั้นหัวหน้าเก็บหน่อยแล้วกันนะครับ เฮ้จาน
You found my screwdriver too.
เสร็จแล้ว จาน โอเค
Take my blue floppy disk
Blue Flop Disk ว่ะเฮ้ย
repair the door to
ได้ที่3มาแล้วขอบคุณครับ โอเคเราสามารถกลับไปซ่อมประตูสีฟ้าได้แล้วนะครับ ใช่ไหม เพราะเรามีเครื่องมือนี่ What ห้องนี้คืออะไรอ่ะ Work hard not smart ไอ้เหี้ยแล้วกูเข้ามาในห้องนี้อะไรเนี่ย นี่ไง ซ่อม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  เราต้องซ่อมตรงนี้ก่อนไม่รู้มันคืออะไรแหละ นี่ไง เอ๊ะ อ๋อ มันคือ เอาหนึ่งกูออกก่อน โอ้ย มันคือ security room ครับ เชี่ยแล้วกูตามหา marketing ไม่เจอว่ะ อ๋อนี่ไงอยู่นี่ครับ เอ๊ะ โอ้ย มาได้ทันเวลาได้เกินนะมึง
The clock doesn't decide when you're done. I do!
เอ๊ะไปละ ซ้อม
The workday never truly ends.
โอ้ชีวิตเราจะหมดแล้วอะโดนได้อีกครั้งเดียวเราตายแล้วนะ เอ๊ะ คืออะไรเนี่ย เราต้องตามหาอะไรอะ อ๋อนี่ไง
Stop right there, buddy. This is a construction site right now.
โอเคเข้าใจครับ
I'm sorry, but I can't let you pass until this wall is finished.
เอาทำไมอะ ดูเหมือนเราต้องช่วยมันสร้างกำแพงว่ะ แม่ง กูเป็นทุกอย่างให้บริษัทนี้แล้วนะครับ กูแค่อยากกลับบ้านน่ะ แป๊บนึง หัวหน้ามา
Sit back down. I already said you can't leave.
กูทำ คอมไปด้วย แล้วก็มีกำแพงติดมือไป ด้วย
You think you're done. The company disagrees.
เฮ้ ไปเราต้องรีบช่วยมันสร้างกำแพงครับผม มาโอเค แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ เสร็จแล้วครับผม
Thanks a lot, bud.
โอเค
You can come through now.
ทำไมต่อครับผม
One of my crew found a weird floppy.
Find which work for the flop แถวนี้เหรอ แถวนี้เหรอ อุ้ยนั่นไงอะไรอะ ที่เราเข้าไปไม่ได้ว่ะ เราเข้าได้ไหมเนี่ยอ๋อมันต้องการค้อนมา แป๊บหนึ่งนะทำงานก่อนหัวหน้ามา โอเค floppy disk อยู่แถวนี้เหรอ มันน่าจะบอกว่าแผ่นดิสอยู่แถวนี้ครับ เชี่ยนี่เรามาอยู่ห้องไหนแล้ววะเนี่ย อุ้ย ตรงนี้ซ่อมได้ครับอะไรไม่รู้นะหาก่อน เดินไปมั่วหมดตอนเนี้ยกูอะ ห้องอะไรวะเนี่ย เฮ้ย แป๊บนึง ห้องดูไม่ค่อยปลอดภัยทำงานก่อน เชี่ยมันคือห้องอะไรสักอย่างเมื่อกี้ ทำไมมันถึงต้องซ่อมอ่ะ อ๋อมันคือห้อง camera room ครับ มันคือห้องกล้องของกล้องนี้แหละมันคือห้องกล้องของห้องนี้แหละนะครับนะ แต่ในห้องนี้มันเหมือนจะหาอะไรไม่ได้เลยว่ะ อ๋อมันเป็นประตูกลเว้ย มันเป็นประตูกลเว้ย แล้วมันเอากล้องเมื่อกี้ไว้ดูเว้ยคุณผู้ชม แต่ไม่ต้องหรอกมั้ง ระดับผมมันระดับโปรอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องดู ใช่ไหม แล้วกูเจอกล่องเครื่องมือแต่หัวหน้ามาไอ้ชี้ผ่าแล้วคุณผู้ชม ชี้กูออกไปไม่ได้กูขังตัวเองอยู่นี้เอาดิกูขังตัวเองอยู่เนี่ยหัวหน้ามึงเข้ามาไงเอาดิ เราไปทำอะไรวะเนี่ยกล่องเครื่องมือ นั่นน่ะสิกูเอากล่องเครื่องมือทำอะไรอ๋อ
You found it.
อ๋อคือเราช่วย มันหาไอ้นี่
Thanks, buddy.
อ๋อ
Yeah, I found this floppy disk tucked away in the corner that you can have.
ได้ แผ่นดิสสีแดง
By the way, one of the guys said there's a red keycard for the tech department in the meeting room.
โอเค ดูเหมือนเราจะได้ red key card มาเหรอถ้าเรา หาทางเข้าห้องนั้นได้นะครับโอเค อ๋อนี่ไงเราได้ค้อนมาแล้วจากคนเมื่อกี้กับ red flash drive ครับไม่ใช่สิ red ไอ้นี่ไง แผ่นดิสอะเราก็ได้ค้อนมา เอ๊ะ แล้วข้างในมี red key card อยู่ นี่ไง โอเค อีก2อันครับ อีกแค่2อันเท่านั้น เราจะหนีจากหัวหน้าโง่นี่แล้ว เอ๊ะ ใครอะ
Hi there, I can help you find the next floppy disk.
สวัสดีครับ พอเด วิส
My friend in the server room has it.
โอเค
He's currently updating the server software.
โอเคครับผมมันให้เราตามหา USB key นะ
Find the USB key.
USB key อย่างนั้นนะ หน้าตาเป็นเฮ้ยนี่ป่ะเนี่ย ไม่มีอ๋อ ต้องหา USB key ก่อนว่ะ หน้าตามันเป็นยังไงวะ หน้าตาเป็นไงไม่รู้เฮียแต่หัวหน้ามาครับ
Your shift ends when I say it ends.
เรานั่งเร็วไม่ได้นะถ้านั่งนานไปเนี่ย เราก็จะตายครับ เราต้องกะเวลาหัวหน้าด้วย
Clocking out? The clock doesn't decide when you're done. I do.
นี่ไงแฟลชไดรฟ์ โอเค นี่ไงแล้วก็นี่ มาแฮกมาแฮกมาแฮก แฮกแต่ยังเนี่ยเอ้าเฮ้ยเอ้ยไม่รู้ว่าต้องอยู่ในวง10 วินาที เรียบร้อย ไปนู้นต่อ เชี่ยหัวหน้ามาแป๊บนึง
The workday never truly ends. It just gets
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอีก2อันอีก2อันอีก2อัน อีก2อันอีก2อัน นึกถึงหน้า
You think you're
พ่อแม่ที่บ้านไว้นะครับ
company disagree already? The work isn't done.
เอ๊ะ เอ๊ะ เหลืออีกอันเนี่ยต้องทำอีกกี่รอบวะเนี่ย What ไฟดับ Fix the generator Fix the generator ทำไงอะ แป๊บนึงแป๊บนึงกูหาคอมก่อน
Your shift ends when I say it ends.
ไฟดับแล้วกูทำงานยังไงเอางี้ดีกว่าเฮีย หัวหน้ามึงรั่วปะเนี่ย
Doesn't decide when you're
ไฟดั บแต่คอมติดเฉยนะครับ
I do.
งงจัดเลย อยู่ดีไฟก็ดับ เอ๊ะ ต้องซ่อมไฟอีกเหรอเนี่ย เชี่ยแล้วไง แป๊บนึงคอม หาคอมก่อนคอม
The work day.
โอ้โห ตายครับ โอเค อุ้ยเราเกิดใหม่ได้คุณผู้ชม เราเกิดใหม่ได้ว่ะ เหี้ยเกิดใหม่มาก็เจอหัวหน้าอริสัตว์แป๊บนึง
You think you're done. The company disagrees. <laughs> Leaving already? The work isn't done.
เอาใหม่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  แล้วยังมีโอกาสแก้ตัวอีกรอบครับผม ต้องซ่อมไฟครับซ่อมไฟซ่อมไฟ เราต้องรีบซ่อมไฟครับ ต้องตามหาแฟลชไดรฟ์ใหม่เหรอเนี่ย นี่มันบ้าไปแล้วว่ะ ทำหลายอย่างเกินไปวะเนี่ย อุ้ยต้องคุยกับหมอนี่ว่ะ
Phew, thanks for your help.
โอ้ยได้แผ่นดิสมา แล้วโอเค
When the lights went out I got really scared.
ขอบคุณครับ
Here's the floppy disk I found earlier in the bathroom.
Storage Room ว่ะ
There's a secret passage in the storage room for you to find the final floppy disk.
แผ่นดิสสุดท้ายอยู่ที่ Storage Room นี้ครับผม แต่ว่าเรายังไม่เข้าไปนะ เราจะรอให้หัวหน้ามาหาเราก่อนรอบหนึ่งครับ เราก็ค่อยเข้าอีกรอบหนึ่ง Find the key set ทุย Find the secret passage in the storage room and collect the final floppy disk เอ๊ะ แผ่นดิสสุดท้ายครับ อยู่ในห้องนั้นแหละนะครับนะ ที่เราต้องเข้าไปครับ หัวหน้าไปแล้วนะ เข้าไปเลย น่าจะอยู่ในนี้แหละ เฮ้ยหัวหน้าน่าจะเข้ามาไม่ได้ป่ะห้องแบบเนี้ย ถ้าเป็นแนวแบบนี้ผมว่าหัวหน้าน่าจะเข้ามาไม่ได้อุ้ย เกือบตายเหี้ย แล้วต้องไปตรงไหนต่อเนี่ย ต้องไปตรงนี้นะ รีบไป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  โอเค รอครับ รอมันไปฝั่งนู้นก่อนนะแล้วเราค่อยเดินไป โอ้ย ต้องเคลียร์ให้ได้ครับ ต้องเคลียร์ให้ได้มาขนาดนี้แล้วอ่ะ เอ๊ะ คืออะไรอ่ะ ต้องปิดแก๊สว่ะ
Your shift ends when I say it ends, not a moment before.
เสียงเหมือนหัวหน้ามันจะขึ้นมาฆ่ากูเลยนะครับเนี่ย เอ๊ะ เราปิดแล้วนี่แล้วทำไมนี่ไม่ปิดวะ เชื่อแล้วเดินไปไม่ได้เอา อ๋อนี่ไง โธ่เอ้ย
Clocking out? The clock doesn't decide when you're done.
หมุนหมดอ่ะกูหมุนหมดอ่ะอะไรหมุนได้กูหมุนไปก่อนนะครับนะ เอ๊ะ หัวหน้ากำลังตามหาเราอยู่เว้ย ขอให้เจอไป ชี้อะไรวะเนี่ย โอ้ เอาใหม่ ดูเหมือนว่าเราอาจจะต้อง โอเค ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ
Already said you can't leave.
The workday never truly ends.
เฮ้ยที่มาแล้ว
Just gets darker.
โอเค รอ เฮ้ ค่อยไปค่อยไป ไม่ได้ยากขนาดนั้น ออบบี้ที่ยากกว่านี้มึงก็เจอมาแล้วโอเค เฮ้ เอ้า อะไรวะแป๊บนึงเอามึงเอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิ โอ้ พอเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งมันมองยากว่ะ เอาใหม่ เฮ้ย ใจเย็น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  เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮียกูตายเยอะเกินไป โอ้ พระเจ้า โอเคครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่า คุณอยากรู้ตอนจบเป็นไงก็ลองไปหาดูก็ได้ผมว่าน่าจะมีคนเล่นไว้เยอะแล้วนะครับนะ เชี่ยแม่งเสียดายนะครับนะโอเคไม่เป็นไร พอแค่นี้แล้วกันนะครับถ้าชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วย Motherfucker ด้วยนะสวัสดีครับ